เก้าสิ่ง ถ้ายิ่งเข้าใจทุกข์จะน้อยลง
ลง
ลงทุกข์จะน้อยลงลง หนึ่ง หนึ่งมีเท่ากันทุกคนเคยเวลาใช้ก็หมดไม่ใช้ก็หมดสอง ตายแน่นอน อย่าไป อิจฉาหรือสัก เช่นใครยังไง เขา ก็ตาย เราก็ตายเช่นกันสาม ถ้า ไม่พอใจในตัวเองมีเท่าไหร่ไม่มีความสุขสี่ความ ไม่มีไม่ทุกข์เท่าความอยากมีห้า ถ้า จะไม่หนูเหนื่อย เหนื่อยจะไม่เหนื่อย จะไม่เหนื่อย เป็น ถ้าเป็นตัวเอง จะโคตรเหนื่อย เท่าพยายาม เท่าพยายามเหมือน คนอื่นหกอย่าไปคับใครเพราะ เพราะใครเพราะใครก็ บังคับ เราไม่ได้ เช่นกัน สุดท้ายเรามีทาง เดินของตัวเองแจกของกรรมไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ได้เชื่อ เกิดขึ้น ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการ ก่อจอเวรจอกรรม เมื่อ ถึงเวลา เดี๋ยวกรรม จะทำ จะทำงาน เองจะทำงานเอง แปด แปด เอ่อไม่คาดหวัง ก็จะไม่ผิดหวังคราววัน คราคราววันได้ คราววันได้ คราววันได้คนนี้คนนั้น ก็สู้ก่อน เก้า ชีวิตที่ดีที่สุดคือชีวิตที่เป็น ที่เป็นแบบของตัวเอง ไม่เปรียบเทียบไม่ อิจฉา ปล่อยปล่อยว่าอดีต ลึก
อดีต
อดีต แปลว่าอดีต
ปล่อยวาง
แปลว่า
ปล่อยวางอดีต
ปล่อยวางอดีต เลิก คาด หวังอนาคต
เลิกคาดหวัง
เลิกคาดหวังอนาคต
อนาคต
อนาคต อนาคต ทำวันนี้ให้เต็มที่และดีที่สุดก็พอ
Yeah.